ชาร์จมือถือกับแท่นชาร์จไร้สายแบบนี้จะทำให้แบตเสื่อมจริงไหมคลิปนี้ครับมีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับบอกว่าถ้าเราชาร์จมือถือกับแท่นชาร์จแบบนี้ครับมันจะทำให้แบตเสื่อมไหมถ้าเกิดเราชาร์จแบบนี้ทุกๆวันอย่างแรกนะครับพี่เอกขอตอบก่อนนะครับการชาร์จด้วยแท่นชาร์จไร้สายแบบนี้ไม่ได้ทำให้แบตเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อที่บอกว่าการใช้แท่นชาร์จไร้สายแบบนี้จะทำให้แบตเสื่อมหรือว่าจะทำให้เครื่องพังเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับจริงๆแล้วพลังงานที่ใช้ในการชาร์จของแท่นชาร์จไร้สายเนี่ยมันต่ำมากครับมันไม่ได้ทำให้แบตเสื่อมหรือเครื่องพังง่ายๆนะครับแต่เพียงแค่เราต้องเลือกแท่นชาร์จไร้สายที่มีคุณภาพและได้มาตรฐานส่วนความกังวลที่บอกว่าการชาร์จมือถือกับแท่นชาร์จไร้สายเนี่ยมันทำให้เครื่องมันจะร้อนนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนะครับแท่นชาร์จไร้สายที่มีมาตรฐานนะครับมันจะมีระบบควบคุมอุณหภูมินะครับไม่ให้สูงเกินไปนั่นแปลว่าเมื่อเราวางชาร์จลงไปแบบนี้ปุ๊บนะครับมันจะชาร์จเร็วก่อนนะครับซึ่งเต็มที่ของเขาก็คือประมาณ สิบถึงยี่สิบ วัตต์เท่านั้นเองและตอนนี้พอมันชาร์จเร็วใช่ไหมครับมือถือก็จะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้นตัวแท่นชาร์จนะครับจะสวิตช์กลับมาเป็นชาร์จช้าลงก็คือชาร์จธรรมดาทำให้เครื่องเย็นลงนั่นเองแต่เพียงแค่ที่สำคัญเราจะต้องเลือกแท่นชาร์จหรือ wireless charge ที่ได้มาตรฐานนะครับสรุปนะครับใครที่กำลังใช้แท่นชาร์จหรือ wireless charge ในการชาร์จมือถือนะครับไม่ต้องกังวลครับสามารถชาร์จได้ไม่ได้ทำให้แบตเสื่อมแล้วก็ไม่ทำให้เครื่องพังด้วยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์แชร์ให้เพื่อนๆแล้วก็ใครที่มีคำถามไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็อย่าลืมกดใจกดติดตามครับ